สวัสดีช่อง TUK CHUTCHADAPORN นะคะ จะพาเพื่อนๆมาดูต้นขนแกะกันนะคะ เห็นไหมดอก ออกดอกเต็มเลยเห็นไหมเพื่อนๆยังมีตุ่มๆอีกด้วยนะนั่นน่ะเยอะเลยนะเห็นไหมเพื่อนๆ ช่วงนี้ช่วงหน้าร้อนนะเพื่อนๆ ดอกออกเยอะเลย พาเพื่อนๆมาดู ต้นขนแกะกันนะคะ เห็นนะ ดอกจะออกเป็นสีชมพูตรงกลางชมพูนะเพื่อนๆ เป็นเส้นชมพู เข้ม เห็นไหมสวยเนาะ ช่วงนี้กระบองเพชร กำลังออกดอกเยอะเลยนะ มาดู ต้นนี้ก็กำลังออกดอก อยู่ข้างล่างเห็นไหมเพื่อนๆ อันนี้ รูบิเทีย อันนี้ ยิมสี ยิมโนสีเห็นไหมเพื่อนๆเห็นดอกไหมกำลังออกดอกแล้วนะ ยิมโนสี อันนี้ก็เหมือนกันมีตุ่มๆละตุ่มดอกขึ้นมาละ อันนี้ก็ออกดอกเนี่ย ตอนนี้ยิมโนออกดอกเต็มเลย แล้วมาดูต้นนี้นะ อันนี้ หนามพิกุล เนี่ยกำลังออกเม็ดเต็มเลยเนี่ยเนี่ย เราเก็บฝักเอาไว้ไปเพาะนะเนี่ย ฝักมันเอาไปเพาะได้ โอ้ยนี่เอาไม่ออก นี่ไว้ก่อน ดึงไม่ได้ ได้มาสามฝัก เห็นนะเก็บไว้เพาะเนาะ นี่โรบิเวียกำลังออกดอกเหมือนกัน ตุ่มๆมานี่อันนี้ก็เหมือนกันมีดอกละ ออกดอกเต็มเลย นี่ก็เหมือนกันกำลังออกดอก อันนี้ก็หนามพิกุลมีฝักเหมือนกันเก็บกันเอาไว้เพาะ นี่โรบิเวีย เห็นไหมเพื่อนๆ ดอกใหญ่แล้ว พาเพื่อนๆมาดู กระบองเพชรที่บ้านเนี่ยกำลังออกดอก หลายต้นเลยนะ โรบิเวีย อันนี้ก็เยอะเลย ตอนนี้ ขยับต้นนี้กัน นี่ เห็นไหมเพื่อนๆตุ่มขาวๆ นี่ก็มีดอกนะนะเรามีอันนี้สีเหลืองดอกสีเหลืองนะ เรามาดูกันว่าถ้าวันไหนมันบานออกดอกแล้วจะ มาถ่ายให้เพื่อนๆดูนะอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะกดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ